ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม F C T หรือ Fusional ที วี เนี่ยวันนี้เราจะมาเล่น MTA เหมือนเคยนะครับในเซิร์ฟ Dys City นะครับแล้ววันนี้เราก็ได้สมาชิกเข้าแก๊งอีกหนึ่งคนครับผมจะเป็นใครชื่ออะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันกดไลค์กดแชร์ครับผมไปดูกันไป
ทำไมผมกดเข้าโทรไม่ได้
สองหกแปดห้าสี่นะสองหกแปดห้าสี่
ไม่ไม่ไม่ผมเปิดโทรศัพท์แล้วมันกดเข้าโทรไม่ได้
อ้าวไปลองลองลองกดออก
มัน มัน มันว่าคุณคุณเปิดไอ้นั่นอะ
เฮ้ยเปิดคีย์อะไรแบบนี้วะ
อ๋อ อ๋อผมเปิดโหมดเครื่องบินไหม
อ๋อ
จบแล้วจบแล้ว
สองหกแปดห้าสี่ชื่อออทม แล้วแล้วนายชื่ออะไรเนี่ย
เบอร์เนี่ย เบอร์สี่เก้าหนึ่งห้าหนึ่ง
สี่เก้าหนึ่งใช่ไหม มาแล้วจ้า
เตะไปเตะมาอยู่เนี่ยนี่ไงปัดตายมึงไง
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ไม่
เอามามาฟิลมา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 
มาไหน
เล่น Roblox
บอกแป๊บนึงกูได้คนเข้าแก๊งแล้วคนนึง
เดี๋ยวดี
เฮ้ยมันไปไหนแล้ว
ไม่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 ต้องยืมปากกาไม่มีไม่มี
กูโทรหากันกูโทรหามันกันชื่ออะไรวะกูยังไม่ได้ถามชื่อเลย
ชื่อ
ไม่ไม่แล้วชวนชวนเขาดิดเลยชวนเขาดิดเลย
ใจเย็น
ไม่ไม่ไม่ต้องชวนเขาดิดหรอกไม่ต้องชวนเขาดิดหรอกเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวโลเพ
โลเพฮัลโหลฮัลโหลนาย
ไม่ครับ
โลโลไม่
นายนายนายชื่ออะไร
นายนาย
ยังยังไม่ได้ถามชื่อเลย
ยังยังไม่ได้ถามชื่อ
มามามาเดี๋ยวเขาไปหา
ชื่อจอน ชื่อจอน
จอนโอเคครับจอน
ชื่อออนแอดครับชื่อออนแอด
ครับครับ
จอนเหรอ อย่าว่าไอ้ไอ้จอนเหรอ
เอาไงนะครับ
อะไรนะ เป็นไงบ้างช่วงนี้เป็นไงบ้าง
เอาอ๋อเหรอ
ใช่โอ้โหนั่งด้วยกันตั้งนานไม่รู้เหรอเนี่ย โอ้โห
จำไม่ได้
จบเลยแบบนี้จบเลย
เอา
เหี้ย
โทรมาก็ได้นะ
โอเคได้ได้ได้ไอ้เหี้ยกูนั่งตั้งนาน กูเรียกมึงตั้งนานมึงไม่ตอบกูอะไอ้เหี้ย
เอาเดี๋ยวเจอกันเจอกัน
เจอกันเจอกันเจอกัน ผ่านไปสักพักนะครับผมก็นัดมันไปจกปูนครับผมผมอยากเห็นฝีมือผมอยากเห็นฝีมือการขับรถมันว่ามันจะตึงสักแค่ไหนนะ ถูกได้สองอันเลยนะเอาเปล่า ได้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  ไป โอ้โห
รู้จักยังสัตว์กูไหมโทรชาเหิน ออกตัวแบบฉายเดี่ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหลิงไม่ได้ปากหวานหรอกไอสัตว์แต่เมียมึงโดนแล้วยังเขิน รู้จักยังสัตว์กูไหมโทรชาเหิน ออกตัวแบบฉายเดี่ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหลิงไม่ได้ปากหวานหรอกไอสัตว์แต่เมียมึงโดนแล้วยังเขินคนไหนที่คิดว่ามาแรงไม่โดนกูแซงทุกทางโค้งทอคิดก็เงียบไปไม่ได้มีพื้นที่ให้มันโม้เหินสูงหรือไม่สูงให้พวกมึงดูพลังโชว์เพราะนี่มันโซนของคนจริงไม่ใช่ที่ให้มึงมาทำโจ๊กขอร้องอย่าดีแต่ปากมากถ้ามึงยังโดนเมียทิ้งถ้าคิดว่าเก่งกันมากเดี๋ยวมึงลองทำคนเดียวดิได้เวลากูเจอฉายไม่โทรจะโชว์เลียวฟิปปาดซ้ายแซงขวาซะยิ่งกว่าโตเกียวดิฟตีโค้งแบบสลับขึ้นบนเขาอากินะแต่กูเหินให้คำหัวคิดว่าเจ๋งมาดิวะและกูคือราชาระวังจะตาปิดช้ำถ้าคิดว่าพวกมึงเจ๋งจริงพวกมึงก็มาดิครับรู้จักยังสัตว์กูไหมโทรชาเหิน ออกตัวแบบฉายเดี่ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหลิงไม่ได้ปากหวานหรอกไอสัตว์แต่เมียมึงโดนแล้วยังเขิน รู้จักยังสัตว์กูไหมโทรชาเหิน ออกตัวแบบฉายเดี่ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหลิงไม่ได้ปากหวานหรอกไอสัตว์แต่เมียมึงโดนแล้วยังเขิน one two three แล้วกูจะบอกว่า let's go ตอนกูจะพวงมาลัยพวกมึงยังร้องว่าเช็ดโดเสียงท่อดังสนั่นสะท้อนในหูเป็นเอ็กโคความเท่กูระดับสิบยิ่งกว่าโดมินิกทอเรตโตและกูเร็วกว่า The Fast มึงต้องเรียกกูว่าก็จับพวกมึงส่งในฟ้าใครจะขวางกู stop แน่นอนเราคนละคาทักกันมากูจะบอกขอบเส้นทางแบบว่าหาใจกูมันพร้อมจะบอกว่าความเท่นั้นเป็นของไม้โทกูใช้ชีวิต slow life มันได้เวลากูใช้ flow พวกที่มาขวางอยากโดนไหมไม่หลบหรือหลีกสไลด์ตรงกองเชียร์ตรงเสียงตะโกนไว้ที่เด็ดต้องเอาไว้ท้ายโชว์วันนี้ไม่โทจะลงไฟอย่าทำเป็นฉุนเฉียวบอกคำเดียวอารมณ์กูเหี้ยวหนักทะยานสู่ฟากฟ้าไม่เคยช้าหรือคิดจะเลี้ยวกลับพวกไหนอยู่บนถนนเหมือนเป็นขนมให้จับเคี้ยวงานนี้คงพูดได้คำเดียวทำไมไม่โทรไม่เท่ละเฟี้ยวรู้จักยังสัตว์กูไหมโทรชาเหิน ออกตัวแบบฉายเดี่ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหลิงไม่ได้ปากหวานหรอกไอสัตว์แต่เมียมึงโดนแล้วยังเขิน รู้จักยังสัตว์กูไหมโทรชาเหิน ออกตัวแบบฉายเดี่ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหลิงไม่ได้ปากหวานหรอกไอสัตว์แต่เมียมึงโดนแล้วยังเขิน
แล้วหลังจากนั้นผมก็จะให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกันว่าผมหนีตำรวจแบบไหนนะครับ ผมหนีโดยการว่ายน้ำหนีนะครับ ซึ่งถามว่ามันถ้ามันหนีรอดก็ดีอะแต่เรื่องของเรื่องคือผมพยายามว่ายมาอีกฝั่งครับ สิ่งที่ผมเจอแม่งดักมาดักรอเลย ตำรวจมันก็รู้ดีไง ไอ้เชี่ยตำรวจดูดีจัดนะครับท่านผู้ชม ผมก็พยายามว่ายกลับครับ แล้วทีนี้ตำรวจมันก็ลากคอผมแบบมาลากอยู่ในน้ำเลย โคตรสวยอะจริงๆ แล้วก็เกมไปตามยถากรรมครับโดนหนักเลยว่ะจอน
เรียบร้อย
นายโดนกี่ทีอะ
ประมาณหนึ่งชั่วหนึ่งชั่วโมงสี่สิบ
<laughs> ทำไมทำไมนายโดนหนักกว่าเราอะแถมแถมแถม
เอ๊ะถ้าถ้าไม่ติดรอบนี้ทำไงดีครับ
ติดแล้วนี้ก็ฟาร์มใหม่ไงฟาร์มกูว่าฟาร์มเอาเอาตู้กันไปเอารถตู้กันอะ
เฮ้ยนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
สามสองหนึ่ง
นะโมติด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 
สวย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 
ติดเหรอเอ้ยไปดิป่ะ